สวัสดีค่ะ แล้วกลับมากับรายการเที่ยวสลิดดก วันนี้เราจะไม่ได้เปิด EP กันที่สนามบินเหมือนทุกที วันนี้เรามาเปิด EP ตรงนี้เลย คือตึก โตเกียว Metropolitan Government Office ซึ่งบนเนี้ยจะมี Observatory ให้ดูอยู่ ก็คือมี2ฝั่ง ฝั่ง North กับฝั่ง South ตอนนี้เราอยู่ฝั่ง South เนาะ แล้วก็ถ้าลองไปดู นี้เราจะเห็นโตเกียวทาวเวอร์ เห็นโตเกียวสกายทรี ก็คือครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะ โดยที่เราจะเน้นอยู่ที่โตเกียวเป็นหลักเนาะ เราจะไม่ค่อยได้ไปที่อื่น แล้วก็ คงจะ เน้นกินเหมือนเดิมแหละ ด้วยความที่เราขี้เกียจเที่ยว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนกันบ้างเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ ดูวิวรอบๆตรงนี้ก่อนละกัน มันก็ 360 องศานะ แต่ว่ามันจะอยู่ ในตึกนิดนึง มันจะไม่ได้ออกไป outdoor อย่าลืมนะคะที่นี่ทุกคนมาเที่ยวได้ฟรีนะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทริปนี้เราจะมากินล้วนๆ ร้านแรกที่เรามาก็จะเป็นยากินิคุนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เป็นที่นิยมในคนไทย ในเมนูจะมีภาษาไทยด้วย
ยากินิคุ
ใช่ 3N อยู่สถานีอะไรนะ สถานีอะไรนะคะพี่ตั๊ก เมกุโระ ตอนนี้ที่เราสั่งไปก็มี อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้หมู วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาทานด้วยกับเรา เป็นท่านอัครราชทูตที่ปรึกษา เขาเรียกอะไร
ค่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรคะ ตำแหน่งเต็มที่ปรึกษา
ถูกแล้วค่ะเมื่อกี้คือตำแหน่งเต็ม
สถานทูตมีแบบสถานทูตไทยประจำประเทศ
ก็เราเรียกว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว
อ่า
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามื้อนี้อะไรจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ
ปึ๊บ
นะคะ
อ่ะ
มันละลายในปากจ้า มันดีค่ะละลายในปากเลยค่ะ คำว่าละลายในปากเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งแรกที่เราเจอ โอ้ยนี่ขนาดยังไม่แบบ A5 นะ ไม่อยากจะคิดเลย มีเมนูใหม่มา อยากจะแนะนำมากค่ะ มันคือ Special Sirloin ดูความมันของมัน นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ
มีอะไรก็ไม่บอกนะ
ไปนะคะ Special Sirloin นะคะ ชิมกัน เลิกถ่ายเถอะ กินต่อดีกว่า คือถึงขั้นคำนี้อ่ะ มันดีมาก แล้วร้านต่อไปที่เราจะพามากินนะคะ ก็คือร้าน ซุกิยาบาชิจิโร่ซึ่งคือร้าน ซูชิของคุณลุงจิโร่ที่เราเคยได้ยินกันนี่แหละที่ดังๆนี่แหละ แต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านของลูกชายคนเล็ก เพราะว่าเราจองร้านของคุณพ่อไม่ได้คิวยาวเต็มไปจนถึงปีหน้าเนาะก็เลย อ่ะไหนๆก็มาละเราลองมาร้านลูกชายคนเล็ก ซึ่งเราก็หวังว่าจะคือสูตรเดียวกัน ก็มื้อนี้ก็ได้มิชลิน2ดาว นะคะ แล้วก็ราคา หัวละ 30,000 เยนบวกบวก บวกได้เดี๋ยว 30,000 เยนบวกบวก 20 คำ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไง ไม่รู้ว่า พวกเราจะเป็นยังไงจะได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่า เพราะเราไม่แน่ใจว่าในร้านเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า เพราะว่าอย่างร้านลุงอ่ะเขาไม่ให้ถ่าย ในร้านเนาะเขาบอกว่า เดี๋ยว จะเสียบรรยากาศในการทานอาหารที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ถ่ายหรือเปล่าแล้วจะยังไง แต่ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะพยายาม ถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูกันเนาะ
具合悪い時に酒飲む。
そうです。
別にいいですよ。
คำแรกมาแล้วอะไรก็ไม่รู้กินกินไปเถอะเขาบอกว่ามีซอยซอสแล้วให้กินเลย อันที่สองเป็นปลาหมึกค่ะ
Sorry?
Is there a specific way to eat it? Do I eat something first or just do I eat something first or do I just like
Your reservation
มันสดมากเลยอะ
sashimi and sushi.
ส่วนคำต่อไปเป็นสแกลลอปนะคะ ตัวนี้เป็น lean tuna นะคะ วันนี้เราจะกินทูน่า3คำ คำนี้คำแรกคือ lean tuna
全く対応力とかがないんだよな。よく使うとね、
ต่อไป medium fatty tuna นะคะ
Next piece, our recommendation. This leaf, Japanese basil, one piece bonito like this. This is type of ginger flower,
ความมันของมัน
jianhua. Into the soy sauce. Green onion and ginger, top of the fish, eat together with leaf.
โคตรนุ่ม
Different taste.
ส่วนอันนี้ อันที่เมย์รอคอย เป็นแบบว่า most fatty tuna
動きが違うでしょっても
เห็นไหมอะ
バカじゃねえのお前。去年教えてたろ。もう覚えてねえのか、去年。
ระหว่างที่คุณลุงเขาทำอาหารให้เราอ่ะ เขาก็จะมีแบบว่าอธิบายให้เราฟังด้วยว่าวัตถุดิบของแต่ละอันมาจากไหนอะไรยังไง อันนี้เป็นชนิดของปลาซาดีนอย่างหนึ่งนะคะ กินเฉพาะกับซูชิเท่านั้น
いや、これ白身のそばちょっと。白身の
อันนี้เนื้อจะแน่นๆนะ แน่นๆเหนียวๆ เมื่อกี้เป็นทูน่ามันจะนุ่มๆ คำต่อไปก็คือ shellfish นะคะ มันต้องหยุยๆแน่เลยอะ หยุยๆก็ให้ทาย เหมือนปลาหมึก
这个加拿大时候的。
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย คือดีมาก ดีจริงๆ เขาบอกว่าที่เรากินจูนอะ
Big scallop.
มาจากโรงงาน แต่อันเนี้ยเป็น homemade เขาทำเอง ตัวนี้คือ Ark Shell or ALK กรอบๆดี
Main tuna, main. ちんちゃん。
ส่วนคำต่อไปเป็นมากุโระ โอ้ยมือสั่นอะ เหมือนหิวเปล่า กินไปเกือบ10คำแล้ว นี่เป็นกุ้ง ซึ่งกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าให้กินหัวก่อน เพราะว่าหัวมันมีมันอยู่ ใช้มือแล้วบอกว่าไม่เอา
I'll tell first.
いい、ほっとけほっとけ。I say tail first, but you eat head. It's a doesn't matter.
Ah, thank you.
Doesn't matter. You did.
จะเข้าปากแล้วจ้า บอกว่าอยู่ผิด
อืม
ให้กินหางก่อน เพราะหัวมีมัน หัวมันจะเลยอร่อยกว่า
何度もかんどもうちのあれにする必要ないから。どれもこんなの全然
อืม
โดนเบรกจ้า อาปากเลยจ้า
地下に違う人間と一緒にいるの自体がもう俺にとって。
อะไรก็ไม่รู้เขาไม่บอกว่าเขางอนอยู่ หลังจากที่เราไปบอกว่าขอข้าวน้อยได้ป่ะ บอกว่าจริงๆแล้วการกินซูชิอะคนคิดว่า
อืม
If you like just fish,
ปลา
it's a sashimi course. No sushi course, much better.
พอคนคิดว่าปลาเป็นแบบนักแสดงหลักบอกไม่ใช่ จริงๆแล้วข้าวคือสิ่งที่แบบควรจะก่อน ถ้าไม่อยากกินข้าวอะมึงไปแดกซาชิมินู่นตรงนี้ นี่ไข่หอยเม่นค่ะ ไปค่ะ มันมีกลิ่นของมันอะ
อืม
มันไม่ได้แรง
อืมอืม
มันคือไข่หอยเม่นที่ดี smoke salmon จ้ะ
お前こ
มันใช่จริงๆด้วยอะมันมีกลิ่น smoke ด้วยอะ หอย
ち
กินหอยจ้า เป็นซอสหวาน
อืม
อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ คือไข่นั่นเอง เหมือนขนมเลยอะ กินไปทั้งหมด 45 นาทีนะคะ 20 คำ
35,000 yen.
ตกคำละประมาณ 2 นาที
Then you drink alcohol, and totally 8%
นิดๆ โดยที่เราก็ถามลุงว่าคุณลุงปกติเนี่ย คนปกติกินได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เขาบอกว่า อะไร 20 คำชิวๆลุงกิน 80 คำ 100 คำสบายๆ คนญี่ปุ่นกิน 80 คำ 100 คำ โอเคค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรต่อไป ก็ เสร็จไปแล้วใน 20 คำนะคะ รสชาติถือว่าอร่อยมาก แต่แอบเครียดนิดนึงตอนกิน ว่าต้องกินนั่นต้องกินนี่อย่างนั้นอย่างนี้นิดนึง แต่ก็ตามภาษาเนาะก็แบบ เขาก็บอกแหละ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ใครมาญี่ปุ่นก็สามารถที่จะจองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่แน่ใจนะว่าถ้าจองเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยได้หรือเปล่า เพราะเราก็ขอให้คนญี่ปุ่นจองให้เหมือนกัน
อืม